คลิปนี้เรามาเล่นเกม Fortune Dragon นะ ทุนห้าหมื่นนะครับ จะมาวัดใจหมุนทีละพันนะ พัน สามสิบหมุน สิบหมุนดีกว่าสิบหมุนไป เปิดเทอร์โบด้วย เฮ้ย ของไว้โอ้คูณห้า ห้าหมื่นโอ้ย โอ้ยรู้เรื่อง โอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสูตรใหม่เพิ่มเป็นหมุนละสองพันห้าทันทีสิบหมุน ไป โอ้ยวัดใจมาก อุ้ยคูณสิบของแพง อุ้ยแสนสองแสนสองหมื่นห้าพัน เฮ้ย โอ้ยหมุนละห้าพันได้ไหมวัดเลย หมุนละห้าพันครับ สามสิบหมุนเทอร์โบ <laughs> ผมลองอย่างนี้หลายรอบมากนะส่วนใหญ่เสียหมดนะครับ เฮ้ยวันนี้เป็นวันของเรา โอ้ยไม่มา แต่ว่าอันนี้ อุ้ยอุ้ยได้อยู่ โอ้ยแสนหนึ่งก้อนโต โอ้ย คูณสิบนะเมื่อกี้ มา โอเคหมุนได้อย่างสบายใจแล้วเอ้ยหนักอยู่ โอ้แสนหนึ่ง มาดีจริง มาอีกดี มาอีกดี มาอีก เฮ้ย โอ้โห อาการน่าเป็นห่วงมากครับ มา ยังไม่ โบนัสยังไม่ลงนะ ไม่เป็นไร สามสิบหมุนครับ ประทัดคูณสิบไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ห้าหมื่นก็ได้สิบหมุนอยู่นะ มา มา โอเค โอ้ย ผมคนมีขั้นต่ำอะเนี่ย ลงไปไม่ต่ำกว่าแสนแล้วกัน ยังไงกำไรแน่นอน กำไรเท่าตัวแน่นอน โอ้ยแสนสองหมื่นห้าพัน โอ้ย อั่งเปา โอ้ โอ้ในตัวคูณด้วย ไม่ โอ้ไม่มีตัวคูณ อุ้ย ของแพง โอ้แสนห้า โอ้ยหลายแถว เฮ้ยอาการดีจัด สามสิบหมุนครับ ลงไปไม่ต่ำกว่าสามแสนนะ ต้องมี limit นะ ทุกคน ถ้ากำไรมาดีแล้วต้องมี limit ไม่งั้นหมดตัวแน่ หมุนทีละห้าพันอ่ะ แป๊บเดียวครับ มาดิ มา โอเค โบนัสนี้จะจ่ายหนักหรือไม่หนัก น่าจะต้องเลิกทันทีนะ เพราะว่า โอ้โหแสนหนึ่งดอกแรกก็แสนหนึ่งเลย เราวัดใจขั้นสุดแล้วครับ อย่าไปเสี่ยงต่อ อุ้ย อุ้ยตัวคูณสี่ ไม่ค่อยเยอะครับตัวคูณ แต่ว่าของแพงลงอยู่ สองแสนหนึ่งหมื่นสองพัน โอ้ย ของถูก ของถูก ของถูกก็ได้หมื่นสี่แล้วนะ หมุนทีละห้าพันเนี่ย โอ้ย มาอีก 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 โอ้ยสามแสนหกหมื่นหนึ่งพันยังไม่สุดว่ะ ว่าจะเลิกไม่เลิกอะหมุนต่ออีกนิดนึง ลงอีกลงอีกลงอุ้ย ดีนะยังไม่เลิก โอ้ย คูณเจ็ดเข้าอ่างเปา หนักอยู่เมกาแสนเจ็ดหมื่นห้าพันครับ อือหือ ไม่มีอะไร ตัดฮาร์ดคูณสิบห้าเอาหมดครับ เจ็ดหมื่นห้า โอ้ย จะถึงล้านแล้วเนี่ยอีกนิดเดียว ถึงไหมเนี่ยถึงไหม โอ้ย ขาดขาดอยู่สามพันห้า ขาดอยู่สามพันห้าโอ้ไม่ถึง สองแสนห้าหมื่นแปดพัน โอ้ยต้องให้ถึงล้านแล้วครับอย่างนี้ ไม่ลงลงลง โอ้ยไม่ลง หลอกหลอก ต้องถึงล้านแล้วเลิกเลยอุ้ยมาแล้วถึงล้านโอเค แสนหนึ่งโอ้ยเลิกทันทีครับ